อาการเริ่มแรกทุกคนก่อนที่ปิ่นจะรู้ว่าปิ่นเป็นหัวข้อกระดูกสะโพกตายนะคะ เออนั่นก็คือตอนเดินแล้วมันจะรู้สึกแบบเจ็บขาหนีบอะแค่นั้นเลยมันเหมือนแบบขัดๆแล้วก็จิ๊ดๆนิดเดียวอะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มันก็ทนได้นะคะ แต่แบบพอแบบถึงระยะที่ปิ่นไปหาคุณหมออะไรเงี้ยปิ่นก็บอกหมอ แล้วหมอก็คือจับเอ็กซเรย์เลย เพราะว่าหมอรู้ว่าปิ่นนะกินสเตียรอยด์หรือเพนิซิลลินมาตั้งแต่เด็กน่าจะประมาณตอนนั้นนะกินมาประมาณ ห้า ปี แล้วก็เออมีอาการนี้ พอเอ็กซเรย์ปั๊บก็เลยรู้เลยว่าหัวกระดูกสะโพกทั้งสองข้างเลยนะคะ ของปิ่นอ่ะมันมันเริ่มตายละแต่ว่าปิ่นอะเจ็บแค่ข้างขวาข้างเดียว ซึ่งมันตายยังไงก็คือมันเกิดจากการที่ว่าเลือดอ่ะมันไม่ไปเลี้ยงหัวกระดูกทุกคนมันไม่ไปเลี้ยงกระดูกอ่อนที่มันอยู่ตรงเนี้ยทีเนี้ยพอมันไม่ไปเลี้ยงอ่ะน้องเขาก็แบบตาย มันทีเนี้ยมันก็เลยแบบกระดูกเราอะก็เสียดสีกัน แล้วเวลาเราลงน้ำหนักเราก็เลยเจ็บนั่นเองทุกคน เอาเป็นว่าตอนนี้ปิ่นก็เปลี่ยนมาแล้วข้างขวานะสิบปี ส่วนข้างซ้ายอะยังไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย มันเหมือนร่างกายมันปรับได้แล้ว มันก็ไม่เจ็บของเขาเลยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เอ่อมันจะมีส่วนที่แบบเลือดไม่ไปเลี้ยงกระดูกปิ่นหรือว่าส่วนที่มันแบบตายอีกอันนึงของปิ่นก็คือกระดูกเข่าข้างซ้ายนั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ไม่ทำอะไรกับเขาก็ปล่อยเขาไปรอจนกว่ามันจะเจ็บจนกว่าทนไม่ได้นะคะทุกคนเอาเป็นว่าใครที่มีอาการนี้เจ็บๆขาหนีบเริ่มเริ่มขาหนีบและกินสเตียรอยด์มาระยะหนึ่งนะคะ ไปให้คุณหมอเช็คนะคะ จะได้ดูว่าเราเป็นอะไรนะคะ จะได้รีบรักษาค่ะ